สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรเล่าเรื่อง อี พี ที่สี่ ขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานของตำบลหนองน้ำส้ม ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตำบลของอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยตำบลหนองน้ำส้มแบ่งการปกครองเป็น เจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยหกสิบสอง ไร่ อยู่ทางทิศใต้ของอำเภออุทัย ห่างจากตัวอำเภอไปทางทิศใต้ประมาณ แปด กิโลเมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดไปทางทิศตะวันออกประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ตำบลหนองน้ำส้มมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลอื่นในอำเภออุทัยดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลสามบัณฑิต ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลโพสาวหาร ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบ้านช้าง ส่วนทิศใต้จะติดต่อกับตำบลลำตาเสา และตำบลหันตะเภาของอำเภอวังน้อย การแบ่งเขตการปกครอง ตำบลหนองน้ำส้ม เป็นเขตการปกครองโดยองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งตำบลแบ่งเป็นเจ็ดหมู่บ้าน ดังนี้ สภาพพื้นที่ตำบลหนองน้ำส้มเป็นที่ราบลุ่มและราบลุ่มต่ำ สามารถแบ่งพื้นที่ได้ดังนี้ ลักษณะดินและกลุ่มชุดดิน ดินในตำบลหนองน้ำส้ม มีกลุ่มชุดดินจำนวนสองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มชุดดินที่สอง ชุดดินอยุธยามหาโพธิ์ ดินเป็นกรดจัดมาก ความอุดมสมบูรณ์ปานกลาง สอง กลุ่มชุดดินที่สิบเอ็ด ชุดดินเสนารังสิต ดินเปรี้ยวจัด ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ แหล่งน้ำและระบบชลประทาน ตำบลหนองน้ำส้มมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญสำคัญ หลายแห่งดังนี้ แหล่งน้ำธรรมชาติ ตำบลหนองน้ำส้มมีคลองธรรมชาติ ได้แก่ คลองหนองน้ำส้ม และคลองขื่อทราย แหล่งน้ำที่สร้างขึ้นที่สำคัญ โครงการชลประทาน ตำบลหนองน้ำส้มอยู่ในเขตพื้นที่ของชลประทานทั้งตำบล โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครหลวง ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม และหมู่ที่สี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ ได้แก่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก และหมู่ที่เจ็ด การใช้ประโยชน์ที่ดิน ตำบลหนองน้ำส้ม มีการใช้ประโยชน์ที่ดินส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นา จำนวน ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละหกสิบเก้า รองลงมาคือพื้นที่ชุมชนและสิ่งปลูกสร้างจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด และพื้นที่น้ำจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ คิดเป็นร้อยละหก พื้นที่ปลูกข้าวของตำบลหนองน้ำส้ม มีพื้นที่จำนวน ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ โดยปลูกมากที่สุดคือ หมู่ที่ สี่ จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสองจุดสองห้า ไร่ รองลงมาคือหมู่ที่ เจ็ด จำนวน เก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดห้า และหมู่ที่ ห้า จำนวน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่ ครัวเรือนเกษตรกร ตำบลหนองน้ำส้ม มีครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน กลุ่มเกษตรกรสถาบัน มีกลุ่มส่งเสริมอาชีพ หนึ่ง กลุ่ม สมาชิก สิบเอ็ด ราย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หนึ่ง กลุ่ม สมาชิก เก้า ราย กลุ่มยุวเกษตรกร หนึ่ง กลุ่ม สมาชิก สิบเก้า ราย วิสาหกิจชุมชน สาม แห่ง สมาชิก สามสิบแปด ราย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หนึ่ง ศูนย์ เกษตรกรที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี หนึ่ง ราย เกษตรกรโครงการทฤษฎีใหม่ สิบเอ็ด ราย สำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้มาเจอกัน อี พี หน้านะคะ ก่อนจากการฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ